สวัสดีครับ เดอะสปีด ปลูกผักผลไม้รอบบ้านปลอดสารดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้มาดูกันครับ พื้นที่บ้าน ห้าสิบสี่ ตารางวา ปลูกผักผลไม้รอบบ้าน ปลอดสารกินได้ได้กี่ชนิดนะครับ เริ่มจากข้างนอกนะครับ ต้น มะนาวสองต้นนะครับ มะนาวสองต้นปลูกไว้ในกระถางนะครับ เดี๋ยวก็จะย้ายลง ท่อซีเมนต์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ ออกลูกอยู่นะครับ นี่ก็ออกลูกแล้วนะครับ ชนิดที่สองก็เป็นพริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูก็ กินได้นะครับ ต้นต่อไปก็ ที่สามก็คือมะม่วงนะครับ มะม่วงตอนนี้เลยฤดูออกผลมาแล้วนะครับ ต้นนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้หวานมากนะครับ ต้นที่สี่ก็เป็นต้นนี่ครับ มีลูกแล้วครับ ต้นที่สี่ก็คือทับทิมนะครับ มีลูกนะครับ ต้นที่ห้า ก็คือต้นมัลเบอรี่นะครับ มัลเบอรี่ ถ้าจะอยากจะกินลูกก็ให้โดนแดดนะครับ ปกติก็ออกลูกอยู่นะครับ ต้นที่หกต้นมะละกอนะครับ มะละกอต้นนี้เพิ่งปลูกนะครับ ก็ยัง ไม่ได้กินนะครับ หาดูต่อไปนะครับ ต้นที่เจ็ด อันนี้ก็คือข่านะครับ มี ข่า เพิ่งย้ายมาจากเข่งครับลงดินนะครับ ต้นที่แปดก็คือใบกะเพรานะครับ ต้นที่เก้านี้เป็นเล็บครุฑนะครับ กินได้นะครับ ใช้ชุบแป้งทอดกับกุ้งอร่อยมากนะครับ ต้นที่สิบใบชะมวงนะครับ ใบชะมวงจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ ใช้ต้มกับหมู ก็จะอร่อยนะครับ ต้นที่สิบเอ็ดก็คือ ฝรั่งนะครับ ฝรั่งตอนนี้ปลูกฝากไว้กับมะละกอนะครับ มะละกอต้นนี้ตายก็ฝรั่งก็โตขึ้นกินได้ต่อไปนะครับ ต้นที่สิบสองก็คือ ลองกองนะครับ ลองกองครับ ต้นนี้ปีนี้ออกลูกปีแรกนะครับ มาดูนะครับ ออกลูกกี่ช่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณหกช่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บลองกองกินกันครับ ต้นต่อไปที่กินได้ คือต้น ทุเรียนเทศนะครับ หรือทุเรียนน้ำนะครับ อันนี้ก็เคยออกลูกกินไปรอบนึงแล้วนะครับ นี่ก็ออกดอกอยู่นะครับ ต้นต่อไป เป็นมะนาวนะครับ มะนาวต้นนี้ไม่โดนแดดก็ออกลูกนะครับ ออกลูกดีมากนะครับ ค่อนข้างดกนะครับ ลูกทั้งปีนะครับต้นนี้ ลูกตลอดทั้งปี ต้นต่อไปก็คือต้นขนุนนะครับ ขนุนต้นนี้ก็ออกลูกทั้งปีเหมือนกันนะครับ นี่ผมก็ตัดแต่งไว้นะครับ เอาไว้ลูกเดียวนะครับ ตัดแต่งเอาไว้ ลูกเดียวนะครับ ถ้าเอาไว้เยอะลูกก็จะเล็กนะครับ นี่คือต้นข้างบนนะครับ ต้นต่อไปคือต้นมะยงชิดนะครับ มะยงชิดต้นนี้ก็ ออกลูกได้กินทุกปีนะครับ แต่ปีนี้ก็ออกลูกน้อยนะครับ เพราะ มันเอียงเข้าบ้าน เลยไม่ได้ใส่ ใส่ปุ๋ยคอกให้มันนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอก เลยออกน้อย ต้นต่อไปก็คือ ต้นผักหวานนะครับ ผักหวานนี่ก็ได้กินตลอดเหมือนกันนะครับ เก็บยอดมาต้มก็อร่อยดีนะครับ ต้นต่อไปก็คือ ต้นใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดต้นนี้ไม่ค่อยโดนแดด ใบก็จะน้อยหน่อยนะครับ ก็จะใช้ต้มยำได้นะครับ มีครบนะครับ ข่ามะกรูดพริก มะนาวนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นกะเพรานะครับ ไว้หลังบ้านไม่ค่อย โดนแดดเหมือนกันนะครับ ก็จะใบก็จะน้อยหน่อย ต้นต่อไปต้นลองกองครับ ต้นนี้ออกลูกทุกปีเหมือนกันนะครับ ปีนี้ก็ออกหลายช่ออยู่นะครับ ซูมดูหน่อยครับ สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาปีน เก็บนะครับ เพื่อนๆมีวิธีการเก็บลองกองที่ไม่ต้องปีน มีเครื่องมือเก็บลองกองที่ไม่ต้องปีนก็แนะนำมาได้นะครับ จะได้ ไม่อันตรายนะครับในการเก็บลองกอง ต่อไปก็เป็นกล้วยนะครับ กล้วยเล็บมือนางนะครับ นี่ก็เพิ่งออกลูกไปนะครับ นี่ก็จะมีเล็บครุฑอีกเหมือนกันนะครับ เล็บครุฑมีหลายต้นอยู่ พริกก็มีหลายต้นอยู่ แล้วก็กะเพราก็มีหลายต้นอยู่นะครับ ต้นต่อไปก็คือใบชะพลูนะครับ ใบชะพลูใช้กินแกงคั่วนะครับ แกงคั่วหอยแครง แกงคั่วหอย แกงคั่วปลาดุกนี่ครับจะอร่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือต้นมะปรางครับ มะปรางต้นนี้ต้นไม่โตนะครับ แต่ก็ออกลูกเหมือนกันนะครับ มันโดนร่มของต้นไม้ใหญ่นะครับ ปีไหนที่ต้นไม้ใหญ่ตัดออกนะครับ ตัดแต่งก็จะโดนแดดก็จะออกลูกเยอะนะครับ อืม ต้นต่อไปก็เป็น มะม่วงนะครับ อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ที่ สุกกินหวานก็มาเพาะไว้นะครับ อันนี้เป็น ผักที่กินไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเล็บคุดเช่นกันนะ อันนี้ก็เป็น เข่งทำปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักก็จะมี ถ้าอยากจะกิน กินหัวก็ใช้ขี้หมู กินหัว ขี้วัว กินใบนะครับ ขี้ไก่ กินผลนะครับ อันนี้เป็น ปุ๋ยหมักขี้วัวนะครับ ต้นต่อไปก็จะเป็น ต้นมะยมนะครับ มะยมนี่ก็เพิ่งออกลูกไปนะครับ ลูกร่วง เยอะนะครับ มะยม ยังมีลูกหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นมะปรางหวานลูกโตนะครับ อันนี้ซื้อมากินแล้ว หวานดีลูกโตก็เลยเพาะไว้นะครับ ว่าจะไปปลูก ที่ต่างจังหวัดนะครับ ต้นนี้ก็เป็น มะม่วงนะครับ มะม่วง อาร์ ทู พี ทู นะครับ เป็นมะม่วง ลูกกลมนะครับ มะม่วงแอปเปิลนะครับ กินแล้วเพาะไว้ก็ขึ้นสูงแล้วนะครับ ต้นตอนี้จริงๆก็เป็นต้นตอของต้นทำมังนะครับ ต้นทำมังหรือต้นแมงดานะครับ กลิ่นมันจะคล้ายแมงดา อันนี้มัน ผมตัดมันแล้วมันแตกมา สุดท้ายมันก็ตายนะครับ เพราะมันไม่ได้แดดนะครับ ต้นต่อไปที่กินได้ ก็เป็นต้นใบมันปูนะครับ ต้นใบมันปูนี้กินกับ แกงกะทิหรือกิน กับ ขนมจีนน้ำยานะครับ ก็จะออกรสชาติหวานๆนะครับ ต้นต่อไปนี่ก็ต้นพริกนะครับ ปลูกไว้ในเข่งนะครับ ต้นต่อไปก็คือ ต้นตะไคร้นะครับ อันนี้ไม่โดนแดดนะครับเพิ่งย้าย เข่งเพิ่งย้ายเข้ามานะครับ ก็เลยไม่โดนแดดมันก็เริ่มเหี่ยว ไม่ค่อยแตกกันนะครับ ซึ่งปกติก็แตกเต็มเข่งนะครับ ต้นต่อไปก็คือต้นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ ต้นนี้ออกลูกเกือบทั้งปีเหมือนกันนะครับ แต่ลูกก็ไม่เคยได้กินนะครับ เพราะว่าเม็ดมันโตเนื้อมันน้อยนะครับ เป็นกิ่งกะปลูกเอาไว้ร่มเงาให้กับบ้านนะครับ ต้นต่อไปกินได้คือต้นพริกนะครับ นี่อยู่ในแปลงเพอร์มาคัลเจอร์ แล้วก็มี ต้นมะละกอในแปลงเพอร์มาคัลเจอร์นะครับ ก็ยังมีลูกอยู่นะครับ ก็แตกกิ่งใหม่นะครับ แตกกิ่งใหม่มาก็ กำลังออกลูกนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะมีต้นเล็บครุฑนะครับ ต้น กะเพรา แล้วก็ต้น ว่านหางจระเข้นะครับ อันนี้เป็นฝรั่งนะครับ ฝากบ้านยายปลูกไว้นะครับ ก็ มีลูกเหมือนกัน ถ้าไม่ห่อก็จะไม่ได้กินนะครับ อันนี้ก็ลูกเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองห่อดูนะครับว่ามันจะได้กินหรือเปล่า ถ้าไม่ห่อก็โดนแมลงวันเจาะนะครับ แมลงวันเจาะก็จะเป็นหนอนไม่ได้กินนะครับอย่างนี้ครับ
ห้าสิบสี่ ตารางวา มีพันธุ์ไม้อยู่ ยี่สิบห้า ชนิดนะครับ สามารถปลูกได้รอบบ้านเลยนะครับ
ทำอะไรกันเอ่ยทำอะไรกัน คลองอะไรดูสิ
ห้องดึงบัว
คลองบึงบัวเหรอ อ๋อ แล้วทำไม น้ำมาจากไหนนะคลองเนี่ย
ก็เนี่ย
เอามาจากไหนล่ะ
เอามาจากที่เต็มน้ำ น้ำนี่มา เอาน้ำมาเทใส่คลอง เกาะสร้าง
เหรอก่อสร้างคลองเหรอ ก่อสร้างคลองหรือก่อสร้างสะพานล่ะ ดูดูดูน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
โอ้ย
<laughs> น้ำมาแล้ว
สร้างคนที่สองเปียก
เหรอ นายช่างเปียกเหรอนายช่างเปียกหมดเลยเหรอ เก็บลองกองต้นนี้ออกครั้งแรก ครั้งแรก สุกตั้งหลายวันแล้วเนี่ยไม่ได้เก็บ มีมดเยอะด้วย ร่วงหมด ลองกอง ผักผลไม้ ร่วงหมดเลย นี่ เต็มเลย ช่อที่สามแล้ว มีประมาณห้าหกช่อ ใครมีอุปกรณ์ เก็บลองกองที่ไม่ต้องปีน แนะนำมาหน่อยนะครับ นอกจากปีนแล้วมดเยอะด้วย แต่ก็ภูมิใจที่ปลูกและได้กิน ลองกอง เขตมีนบุรีนะครับ ลองกองปลูกที่เขตมีนบุรี ก็ออกลูกได้กินได้ เก็บหมดเลย ขึ้นมาแล้วเก็บหมดเลย ลูกเล็กด้วย ตัวนี้ออกลูกเป็นปีแรกนะครับ เชฟเปียน นี่ ลองกองลูกเล็ก <laughs> ได้แล้ว อ่า เดี๋ยว เก็บยากต้องปีน เก็บลองกองมาได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือต้นเล็กนะครับ ได้หนึ่งจุดเก้าแปดกิโลนะครับ ได้หนึ่งจุดเก้าแปดสองกิโลแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนจะกินเหรอ แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนจะกินใช่ไหมไหนไหนนมนมให้กินนมเหรอ อ๋อกินนมเหรออืม ให้กินลองกองด้วยเหรอ โอเคลองกองลองกองเดี๋ยวมาปอกให้นะต้นนะครับลองกองต้นใหญ่นะครับปีนี้ได้น้ำหนักกี่กิโล
มาดู
หนึ่งช่อ สองช่อ กรุงเทพก็ปลูกลองกองได้นะครับ มาดูกันครับ ต้นใหญ่ได้หนึ่งจุดแปดเจ็ดแปดกิโลนะครับ ต้นใหญ่ยังมีลูกเขียวๆอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ